ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านรองผู้ว่านะคะ ท่านรองพิเชษฐ์นะคะ ท่านประธานสมาพันธ์ ประธานสมาคม นายกสมาคม นายกสมาพันธ์ และทุกๆท่านที่จริงๆแล้วเป็นอะไรที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะ ที่ได้มาพูดเปิดงานเป็นคนแรก ก็จะพยายามทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดที่สำคัญก็คือ ยี่สิบ นาทีนี้ต้องต้องให้อยู่ภายใน ยี่สิบ นาทีนะคะ ขอไปเลยวันนี้เนี่ยฐาปนีนะคะ เกียรติไพบูลย์เป็นรองผู้ว่าด้านตลาดในประเทศ ขอบคุณนะคะที่พี่โก้ได้ให้ความสำคัญกับในเรื่องของตลาดในประเทศ ขอไปหน้านี้นิดนึงนะคะ พอเรากดเองเนี่ย โอเค การเชื่อม ถ้าเราบอกว่าการเชื่อมการท่องเที่ยว เชื่อมโยงและข้ามภาค อยากจะบอกว่ากลยุทธ์เนี่ยมีหลายกลยุทธ์ แต่ก่อนที่จะไปถึงกลยุทธ์ตลาดในประเทศ เรามาอยู่ที่ภูเก็ต เรามาอยู่ที่คลัสเตอร์อันดามัน ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าภูเก็ตและคลัสเตอร์อันดามันเนี่ยก็ถือว่าเป็นจริงๆแล้วก็คือเป็นไม้ขีดที่จุดไฟให้ประเทศไทยได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งได้เฉิดฉายว่าประเทศไทยเนี่ยเราได้เปิดแล้ว แต่เดิมพันครั้งนี้มันก็คือเดิมพันของการเป็นมหาอำนาจทางการท่องเที่ยวที่ต้องต้องกลับคืนมาให้เร็วที่สุด สิ่งที่เราบอกว่าเราจะเป็นมหาอำนาจทางการท่องเที่ยวง่ายๆเลยค่ะ สี่ตัวเนี้ย นักท่องเที่ยวต้องเดินทางมามากจำนวนหนึ่งเลยนะคะ เดินทางมาอย่างเดียวไม่พอต้องมาใช้จ่าย มาใช้จ่ายแล้วเนี่ยต้องได้ประสบการณ์ที่ดี การที่ไม่ได้ประสบการณ์ที่ดีแน่นอนว่าเขาก็ไม่กลับมาใหม่ และสิ่งสุดท้ายเป็นสิ่งที่สำคัญมาก และทุกๆคนก็ให้ความใส่ใจทุกคนให้การพูดถึงนักท่องเที่ยวต้องไม่ทำร้ายการท่องเที่ยว แต่แน่นอนนักท่องเที่ยวคนเดียวคงไม่ใช่ องคาพยพทั้งหมดนะคะ พวกเราเองที่อยู่ใน stake เป็น stakeholder ของในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เราก็ต้องไม่ทำร้ายกันเอง เราไม่ต้องทำร้ายการท่องเที่ยว เราใช้วิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสในการสร้างความยั่งยืนให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ที่บอกว่าเป็นเป็นมหาอำนาจนิดเดียวค่ะ ในปี สองพันสิบเก้า หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แน่นอนทุกคนจำได้ว่าเป็นปีที่สวยงามมาก นักท่องเที่ยว สามสิบเก้าจุดเก้า ล้าน สาม ล้านล้านคือสิ่งที่เราได้ รายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ย เราถือว่าเป็นอันดับสามของโลก รองจากฝรั่งเศส ซึ่งมีนักท่องเที่ยว แปดสิบ ล้านคนแล้วนะคะ รองจากอเมริกา ในส่วนของจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยเราได้อันดับ เก้า ก็ถือว่า spending per head เราถือว่าดีมาก แต่แน่นอนว่าเมื่อมันมีวิกฤตโควิด เราเห็นภาพนี้มันสะท้อนอะไรคะ ทุกอย่างมันปิดหมด เพราะนักท่องเที่ยวไม่สามารถเดินทางได้ ไม่สามารถจะ spending ได้ เราเกือบจะกลายเป็น funeral แล้วนะคะ เราเกือบจะกลายเป็น คือเห็นร่มดำเนี่ย แต่แน่นอนว่าเมื่อมันเกิดวิกฤต ตอนนี้เราได้เริ่ม เราได้เริ่มนะคะ Tourism Today ถ้าใครเห็นภาพลีทั้ง ห้า ลีเนี่ย ตอนนี้ยังจำได้เลยนะคะ ทุกๆคนที่เห็นว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากที่จีนปิดประเทศ วันที่ สามสิบ เรามีการประชุมกันเนี่ยค่ะ หลายๆท่านหลายๆ นายกสมาคมได้มีการปรับแผน ปรับกลยุทธ์ แล้วเราก็ปรับมาเรื่อยๆ เรา rebuild ไม่ว่าจะเป็น upskill reskill การทำ soft loan เราทำในเรื่องของการ rebalance สร้างความสมดุลให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวสร้างความยั่งยืนทำกันมาอย่างต่อเนื่อง เรามีการ rebrand หรือ refresh เราสร้างสิ่งที่เราเรียกว่ามาตรฐานการบริการมาตรการสาธารณสุข Safety and Health Administration เรามี Safe Travel Stamp เรามีการกำหนด Amazing New Chapter ก็คือ chapter ใหม่ที่จะทำให้ประเทศไทยกลับมาในอีกมิติหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้เห็น แล้วก็เป็น preferred destination และที่สำคัญเราก็มีการ reboot ตลาดนักท่องเที่ยวไทย ครั้งแรกเลยที่เรามีการ reboot ก็คือการจัดงานเทศกาลเทียนในเดือนกรกฎาคมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันนั้นรัฐบาลเปิดโอกาสให้เราได้จัด อันนั้นคือการ reboot แรก แล้วเรามีการทำ force move นะคะ force move แรกที่เราทำก็คือ workation ทำงานเที่ยวได้รวมใจช่วยชาติ เรามีการทำงานร่วมกับภาคเอกชน ต้องขอบคุณภาคเอกชน ทุกๆคนนะคะที่มีการซื้อแพ็กเกจเอาเงินให้กับอุตสาหกรรม สร้างความอยู่รอดให้กับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมอย่างแท้จริง และตอนนี้ค่ะ เรามาอยู่ในส่วนของการที่เรา rebound back นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่กลับมา ที่บอกว่าภูเก็ตและอันดามันคลัสเตอร์เป็นไฟเป็นเป็นไม้ขีดไฟก็คือตรงนี้แหละค่ะ เราเริ่มมีตั้งแต่จริงๆแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกก็คือ Thailand Elite Card ที่รัฐบาลได้โปรโมทให้ให้มี Thailand Elite Card มี Special Tourist Visa มีในส่วนของ Phuket Sandbox มีในส่วนของ Test and Go และตอนนี้เองนะคะที่เราเปิด Reopening แล้ว แต่ว่าการเปิด Reopening แล้วเนี่ยนะคะ เห็นอะไรไหมคะ เรายังไม่ได้ fully แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เรายังมี Thailand Pass เรายังมีหน้ากาก ทุกท่านอยากมี Thailand Pass อยากมีหน้ากากไหมคะ ถ้าใครไม่อยากมีขอเสียงหน่อยค่ะ ชาวภูเก็ตและชาวอันดามัน <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ อีกไม่นานค่ะ อีกไม่นาน ตอนนี้เราก็ต้องเออฟังเสียงของทางด้านของสาธารณสุข แต่แค่คิดว่าไม่นานนะคะ เพราะว่ากลับมาจากยุโรปเนี่ย สิ่งเดียวเลยค่ะ ที่คนยุโรปแล้วก็ภาคพื้น Middle East เนี่ยเขาบอกว่า Thailand Pass ถึงแม้ว่าจะอำนวยความสะดวกมากขึ้นแล้วก็ตามเนี่ย แต่เขาก็ยังไม่ buy เอ่อหน้ากาก จริงๆเขาบอกของประเทศเขาติดมากกว่าอีกประเทศไทยไม่ติดแล้วประเทศไทยเป็นเขตร้อนดังนั้นเนี่ยเขาก็ไม่บายเช่นเดียวกันแต่ก็เราก็พูดไว้นิดนึงนะคะว่าก็อย่างน้อยเนี่ยเราก็ลองต้องลองฟังสาธารณสุขนะคะ สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คือ เมื่อเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาแล้วรักษาฐานลูกค้าเดิมเพิ่มเติมลูกค้าใหม่ทุกคนต้องรู้นะคะว่าลูกค้าเดิมของคุณคือใครแล้วจะเพิ่มลูกค้าใหม่ได้แบบไหนเดี๋ยวจะมีกลยุทธ์ที่ททเน้นนะคะว่าลูกค้าใหม่เรามีใครบ้างแล้วก็ขยายซึ่งความเชื่อมเกี่ยวอันนี้สำคัญมากนะคะ โควิดเนี่ยถือว่าเป็นวิกฤตแต่มันก็คือโอกาสโอกาสของคนที่เข้ากล้าวเข้าไปสู่ในโลกของดิจิทัลเราจะบอกว่าดิจิทัลเนี่ยมันมันเหมือนกับเป็นสิ่งที่เชื่อมโลกของเราให้ไปอยู่ในส่วนของนักท่องเที่ยวนักลงทุน และนักธุรกิจไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวอย่างเดียวนะคะเพราะเราอยู่ในโลกใบเดียวกันแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้องใช้ดิจิทัลเนี่ยให้เป็นตัวเชื่อมตัวช่วยและก็เป็นตัวชงให้เขาเกิดการเดินทางท่องเที่ยวมามาที่ประเทศไทยจริงๆไม่ได้ให้เขาเป็นตัวฉุดนะคะหลายคนเนี่ยให้เขาเป็นตัวฉุดเพราะเราลังเลเราไม่กล้าเราไม่กล้าเรากลัวซึ่งอันนั้นเนี่ยมันก็คือโอกาสของการการท่องเที่ยวของคุณที่จะอยู่รอดแบบแบบ คือมันไม่ได้แล้วอะค่ะในยุคสมัยนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำแต่ดิจิทัลแต่ onsite เราก็ยังต้องทำแต่เราลืมไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะต้องตอบโจทย์ก็คือการขยายซึ่งความเชื่อมเกี่ยวโดยใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีนี่เข้ามาเดี๋ยวจะมีผู้ผู้ทรงคุณวุฒิอีกหลายท่านในการที่จะมาช่วยบอกเพราะฉะนั้นตรงนี้ถาปนีคงจะพูดแค่ในส่วนของกว้างๆเท่านี้ก่อนนะคะ นี่กลับมาดูในส่วนของยุทธศาสตร์ของตลาดในประเทศแล้วค่ะตอนนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางมาในวันนี้เพราะแน่นอนว่าท่านอยากฟื้นประเทศด้วยการท่องเที่ยวเหมือนกับนโยบายของท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการและการทททด้วยเราต้องการฟื้นประเทศด้วยการท่องเที่ยวจริงๆเราเริ่มแล้วนะคะแล้วเราเร่งรัดการฟื้นประเทศ เร่งรัดการฟื้นตัวของรายได้เพราะเราเข้าใจเลยค่ะว่า หนึ่งในหนึ่งห้องหัวใจก็คือพวกท่านนั่นแหละคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเราต้องทำให้เขาฟื้นตัวเร็วเพราะให้อุตสาหกรรมมันมันอยู่ได้เพราะฉะนั้นพวกท่านก็ต้องฟื้นตัวอย่างรวดเร็วพวกเราช่วยทุกท่านอยู่นะคะวางรากฐานสู่การเป็น High Value Sustainable Tourism อันนี้สภาพัฒน์ฉบับที่สิบสามก็คือฉบับล่าสุดนะเขาก็บอกว่าในส่วนนี้เองเนี่ยสิ่งที่จะผลักดันที่ทำให้เกิดการวางรากฐานสู่การเป็น High Value และ Sustainable Tourism มันมีสี่ก้อนค่ะ การเพิ่มค่าใช้จ่ายต่อวัน การพึ่งพานักท่องเที่ยวในประเทศอันนี้เป็นที่มาทำไมดิฉันถึงได้พูดคนแรกการกระจายรายได้ลงสู่เมืองรองและสุดท้ายก็คือการท่องเที่ยวชุมชนตรงนี้ก็คือเป็นการกระจายรายได้ลงสู่พื้นถิ่นอย่างจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ฉันบอกก็คือว่าการกระตุกเศรษฐกิจด้วยการกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศนั่นก็คือคำตอบที่ถูกต้องและเป็นจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือเป็นการบริหารความเสี่ยงเราแบกรับความท้าทายกับเป้าหมายที่ทุกท่านเนี่ยต้องมาช่วยกันนะคะเดี๋ยวดิฉันจะให้ดูว่าเป้าหมายที่ท้าทายนั้นนะเพราะเรายังไม่รู้ว่าความผันผวนของตลาดต่างประเทศมันเป็นยังไงดิฉันยินดีที่จะต้อนรับรับในส่วนของความท้าทายที่มันจะเกิดขึ้นกับเป้าหมายที่พวกเราต้องอยู่บนบ่าถึงถามว่าดิฉันทำคนเดียวไม่ได้ทุกๆท่านก็ต้องมาช่วยกันนะคะ ในส่วนของ มันไม่ไปนะคะเดี๋ยวช่วยกดโอเคเพราะฉะนั้นแคมเปญเที่ยว เมืองไทยก็คือ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมยิ่งไปยิ่งให้ยิ่งสุขใจกว่าที่เคยยิ่งไปไปในสิ่งที่เรามีความรับผิดชอบให้ในสิ่งที่มีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมต่อสังคมมันก็จะยิ่งสุขใจกว่าที่เคยชูจุดขายความสดใหม่อันนี้จะบอกงี้เลยนะคะว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยชูจุดขายความสดใหม่มันอาจจะเป็นสินค้าเดิมก็ได้แต่เพิ่มเติมด้วยอะไรที่ใหม่ๆเราอยากให้ประเทศไทยนะคะเป็น High Season ในทุกๆวันทุกๆเวลาเราอยากให้ที่ทำงานและที่เที่ยวคือเที่ยวเดียวกันเพราะเราอยากทำ workation เราอยากให้เรื่องอาหารเรื่องเที่ยวเรื่องเดียวกันเพราะเราอยากทำ gastronomy tourism อันนี้ต้องไปได้ไปได้แบบสามร้อยหกสิบห้าวันแต่ต้องอย่าลืมนะคะว่าถึงแม้เราจะมีต้นทุนทางวัฒนธรรมทางธรรมชาติต้นทุนที่เป็น soft power ก็คือในส่วนที่รอยยิ้มอันนี้เป็นสิ่งที่พิมพ์ใจมากๆเรื่องของความเกรงใจเรามี soft power เหล่านี้มันเพียงพอไหมมันอาจจะเพียงพอแต่มันไม่ได้เติมเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นพฤติกรรมใหม่ของนักท่องเที่ยวเราต้องให้ใส่ความใส่ใจกับเรื่องของความปลอดภัยในสินค้าบริการทางการท่องเที่ยว ดังนั้นนะคะสองตัวนี้ทั้ง Safe Safe Travel Stamp แล้วก็ Amazing Thailand Safety and Health Administration เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องหวงแหนและก็เก็บไว้เลยนะคะเพราะเป็นแบรนด์ Image ของทุกๆท่านตอนนี้เรามีคนที่ได้มาตรฐานชาแล้วเกือบ ห้าหมื่น รายนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับผู้ประกอบการเราดูภาพรวมค่ะที่ฉันพูดไปแล้วว่ามันมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องที่เราจะมาดูว่าภาพรวมจริงๆแล้วเติบโตอย่างต่อเนื่องเพราะอะไรปัจจัยนี่นะคะโทษทีค่ะ ปัจจัยที่ทำให้เห็นว่าการเติบโตอย่างต่อเนื่องคนไทยอยากเที่ยวแล้วค่ะคนไทยก็เที่ยวกันอย่างคึกคักเราเห็นยอดพักที่มันเติบโตอย่างชัดเจนโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันหยุดวัน วันหยุดวันอะไรแต่ตอนนี้วันธรรมดาก็เริ่มมีอัตราการเข้าพักที่สูงขึ้นแล้วเพราะอะไรคะคนไทยเชื่อในความมั่นใจเชื่อในทุกๆท่านเชื่อในมาตรฐานการบริการมาตรการทางด้านสาธารณสุขที่ทุกๆท่านทำไว้อย่างดีมาก Experience Tourism ใหม่เนี่ยก็คือตอนนี้มีความถี่ในการเดินทางมากขึ้นอยากเดินทางใกล้ๆอยากเดินทางแบบ road trip พวกนี้เห็นเติบโตชัดเจนนะคะมีการกระตุ้นการท่องเที่ยวจากภาครัฐนะคะเราเที่ยวด้วยกันทัวร์เที่ยวไทยอันนี้เดี๋ยวเราจะมีต่อนะคะขอท่านนายกได้เลยท่านนายกอนุมัติหลักการไปเรียบร้อยแล้วนะคะไทยเที่ยวนอกอันนี้เราก็อยากที่จะให้กลับมาเที่ยวเมืองไทยก็มีการกลับมาเที่ยวเมืองไทยเยอะแล้วมาตรการผ่อนผ่อนคลายโซเชียลมีเดียนะคะอันนี้ก็กลับมาเรียบร้อยหมดแล้วแล้วเรามาดูว่า สิ่งที่ดิฉันพูดเนี่ยใช่ไหม Domestic Flight นะคะตอนนี้เพิ่มขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เรามีใน quarter แรกนะคะเรามี flight เนี่ยบิน แปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อย กว่า flight ซึ่งถ้าตีเป็น load factor ตอนนี้เรามี load factor เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะนักท่องเที่ยวที่เดินทางโดย เครื่องบินเนี่ยน่าจะประมาณ สิบห้า ล้านคนครั้งซึ่งถือว่าเยอะนะคะ ในส่วนของที่พัก สี่แสนแปดหมื่น กว่า room night เพิ่มขึ้น occupancy rate ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์สูงกว่ามาตรฐานตั้งเป้าไว้ที่ที่ ห้าสิบ นี้เราทำผ่านแล้วนะคะ เรื่องของอุตสาหกรรม tourism worker ตอนนี้ปี สิบเก้า เรามีคนทำงานในภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเจ็ดล้านห้าแสนคน แต่ตอนนี้นะคะสี่ล้านสามแสนแต่กำลังจะทยอยกลับเข้ามากำลังทยอยกลับเข้ามา เรามีการ upskill reskill นะคะ มีอาจารย์หลายท่านนะคะ เริ่มพยายามที่จะทำ upskill reskill หลายๆอย่าง แล้วนักท่องเที่ยวก็จะกลับเข้ามา เพราะว่าตอนนี้แสงสว่างมันเปิดให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแล้ว แล้วสุดท้ายนะคะ ตัวเลขของนักท่องเที่ยวในประเทศ สี่สิบเจ็ด ล้านใน quarter แรก ใน quarter ที่สองเนี่ยถ้าจะให้เป้าไปถึงอันนี้เราบวก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่เราดูนะคะว่าถ้าเราจะทำให้ถึงเป้า เป้าที่เราต้องรับร่วมกันคือ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านคนครั้งนะคะ อันนี้คือ best case scenario ดิฉันบอกแล้วว่าดิฉันรับความท้าทายที่ best case scenario เพราะคิดว่าพวกเราต้องทำได้ เรามีทุกสิ่งทุกอย่างที่เมื่อกี้ดิฉันบอกแล้วว่ามันเป็นปัจจัยสู่ความสำเร็จ ดังนั้นเนี่ยอีก หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านคนครั้งทุกคนอาจจะตกใจว่า สี่สิบเจ็ด ล้านแล้วเราจะทำได้ไหมอีก หก เดือนทำได้ค่ะ ใน quarter ที่สองเนี่ยถึงแม้จะเป็น low season แต่เรามีเรามีกิจกรรมมากมาย เราก็ตั้งเป้าไว้ที่ ห้าสิบ และในในช่วง quarter สุดท้ายก็เป็นช่วง high season เราตั้งเป้าไว้ที่ หกสิบห้า ล้านคนครั้ง ดังนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเราน่าจะทำได้หก หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านคนครั้ง รายได้นี่ก็ต่อการ spending ก็น่าจะทำได้เช่นเดียวกันสินค้าและ product ต่างๆเนี่ยมันน่าจะตอบโจทย์กับนักท่องเที่ยวชาวไทย และตอนนี้ก็ทราบมาว่า ของแพงขายได้กับคนไทย เพราะฉะนั้นดิฉันค่อนข้างหายห่วงนะคะ อันนี้เป็นเป้าคงไม่ได้ลงรายละเอียด ดิฉันบอกแล้วว่าดิฉันท้าทายมากกับการรับที่ best case เพราะเราไม่เราอาจจะยังความผันผวนของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เราไม่เป็นไร เราช่วยผู้ผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็คือรับเป้าที่สูงสุดเลยค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยในในประเทศยังไม่ตบมือให้เหรอคะว่าเราต้องรับด้วยกันนะคะ อันนี้ก็เป็นกลุ่มเป้าหมายคงไม่ได้ลงในรายละเอียดต่างๆ แต่จะบอกว่ากลุ่มเป้าหมายต่างๆ เหล่านี้แหละค่ะ ประเภทของนักท่องเที่ยว แล้วก็ความสนใจในเรื่องต่างๆเนี่ยตอนนี้พวก Active Senior มาแรง Premium Gen X Gen Y พวก อาร์ ที นะคะ Creative Tourism พวก Overland Route Family แล้วก็กลุ่มที่มีความสนใจ พวกเรื่องของเส้นทางศรัทธานำทางเส้นทางนำเที่ยวศรัทธาทัวร์นะคะ Workation Digital Asset Nomad ไม่ได้มีแค่ต่างประเทศแล้วนะคะ ไม่ได้มีแค่ Expat แต่คนไทยก็เยอะมากๆที่ได้รายได้จาก Digital Asset เขาก็คือตัวนักตัวตัวนักท่องเที่ยวที่มีประสิทธิภาพของพวกเราเช่นเดียวกัน Glamping นะคะ แล้วในส่วนของ outdoor นะคะ gastronomy แล้วก็เรื่องของ explore แล้วก็พวก sport tourism นะคะ นี้ทางท่านมนตรีพิพัฒน์ท่านก็มีความชัดเจนมากนะคะในการที่จะโปรโมทในเรื่องของ sport tourism อันนี้ก็มาถึงพวกเราเป็นคนจริงในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเราต้องมี real ค่ะ real ตัวนี้ก็คือว่าเราต้อง เราเป็นของจริง เราทำจริง สิ่งที่เราทำจริงเนี่ยตัว R ตัวแรกในตลาดในประเทศปีหน้าเนี่ยนะคะ เราจะใช้ตัวนี้เลยค่ะว่าเราเน้นในเรื่องของการสร้างความยั่งยืนด้วยการเน้นเรื่องของ responsible tourism extraordinary experience การมาเมืองไทยต้องได้ประสบการณ์ที่มันเหนือกว่า การไปจังหวัดไหนต้องได้ประสบการณ์ที่ที่เหนือกว่า อันนั้นมันจะเกิดความประทับใจเกิดตำนานที่อยากที่จะบอกต่อนะคะ ส่วนอวกาศ Marketing แน่นอนว่าทฤษฎีการตลาดตอนนี้มันไม่ตายตัวแล้ว การตลาดในวันนี้อาจจะช้าไปแล้วในวันหน้าในวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นการตลาดมันมันมัน varies มากๆ เราคิดว่าอันนี้ดีสุดๆ แต่มันอาจจะไม่ได้ผล ดังนั้นเนี่ยทฤษฎีการตลาดที่ฉันบอกสำนักงานทั้ง สี่สิบเก้า ใครที่เทรนด์อันไหนจับได้ไปก่อนเลย แต่สิ่งที่มันต้องตายตัวก็คือผลลัพธ์ ผลลัพธ์ก็คือความยั่งยืนของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวรายได้ คุณภาพของนักท่องเที่ยว อันนั้นก็คือสิ่งที่จะต้องตายตัวสุดท้ายแล้วก็คือ less for more คือเราเน้นเอ่อ volume เอ้ยเอ่อ values มากกว่า volume นะคะ อันนี้ก็อย่างที่ทุกคนบอก ขอไปก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไม่ได้ดูวิดีโอสุดท้าย อันนี้ก็คือการเชื่อมโยงค่ะยุทธศาสตร์ที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยการเชื่อมโยงเนี่ย แนวทางการดำเนินงานของทททเราครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดภายใต้การดำเนินงาน สี่สิบเก้า สำนักงาน แน่นอนเราหาความเชื่อมโยงของยุทธศาสตร์ของชาตินะคะ การพัฒนาระบบเชิงนิเวศ อาร์ ที เรื่องของท่องเที่ยวทางน้ำมูลค่าสูง เรื่องของ Creative Tourism นะคะ เรื่องของการท่องเที่ยวที่เป็นเชิงธุรกิจ แล้วก็เรื่อง Sport Tourism Workation การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพสำคัญมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งภูเก็ตกำลังจะเป็น Medical Hub นะคะ และการท่องเที่ยวเชื่อมโยง พวกนี้เราทำทั้งหมดทุกพื้นที่ทั้ง ห้า ภาคนะคะ ไม่ได้มีภาคไหนโดดเด่นไปกว่าภาคไหน ทำทุกพื้นที่ภายใต้ value proposition ใหม่ ก็คือเสน่ห์วันวันเมืองเหนือ Trendy ซี ทู ภาคกลาง ซี ทู ทุกคนอาจจะคิดว่าคืออะไร ก็คือ Creative Experience แล้วก็ Chic Central สบายสบายภาคตะวันออกนะคะ หลงรักแผ่นดินถิ่นอีสาน แล้วก็หลอยแรงแหล่งใต้ แล้วก็มี flagship ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย ทั้ง flagship แล้วต้องการเปลี่ยน Product Catalog ให้เป็นเมนูประสบการณ์ เพราะประสบการณ์มันทำให้เกิดการบอกต่อและเกิดการมาจริง แล้วก็เรากระตุ้นการตลาดด้วยนะคะ ด้วยสิ่งที่บอกว่า Amazing Thailand Unseen New Series เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม เราเที่ยวด้วยกันทัวร์เที่ยวไทย การบริหารจัดการร่วมกับสายการบินนะคะ Workation แล้วก็เรื่องของ Amazing Thailand ห้า ภาค พวกนี้คือสิ่งที่เราบอกว่ามันคือความเชื่อมโยง มันคือการดำเนินการข้ามภาค แต่ผลลัพธ์ออกมามันต้องขายได้ ยกตัวอย่างอย่างเดียวเลยนะคะ วัดเนี่ยเราขายเส้นทางศรัทธานำทางเส้นทางนำเที่ยว ความเชื่อวัฒนธรรมนำมาซึ่งกิจกรรมและธุรกิจ เราจัดกิจกรรมที่เรียกว่าเทศกาลขนหัวลุก Thailand Goosebumps ครั้งแรก ผลตอบรับดีมาก รายได้เยอะมาก เส้นทางศรัทธาขายได้มากๆ เพราะฉะนั้นอันนี้คือความเชื่อมโยงที่เกิดขึ้น สุดท้ายนี้นะคะ เกิดการบูรณาการ อันนี้ต้องต้องเน้นย้ำจากทุกๆท่านค่ะ ก็เที่ยวไทยห้าภาค เที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะคะ ชื่นชมได้ตลอดไปเงินทองไม่รั่วไหลเมื่อไทย ช่วยไทยท่องเที่ยวในประเทศไทยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ